และนักกีฬาจากอินโดนีเซีย Cycling Federation นะครับตามด้วยประวันรัตน์จันเรืองบ้าน
แรงทีเดียวครับวรัสยาจันทรักษาและน้องคนเล็กอย่างนา
สักครู่นะครับเราจะได้มาชมในรอบชิงชนะเลิศครับตอนนี้ดู
ปีครับจากโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครรู้ใจ.com สำหรับบางจากศรีสัชนาลัยกนกรัฐ
รู้กันครับ
ไม่เกิน1 นาทีครับท่านผู้ชมครับ
เกตสตาร์ทเปิดออกมาแล้วครับพี่ตั้มครับ
มาดูกันดีๆครับโอ้โหขับเคี่ยวกันเอาละครับ7-7นั้นไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับจากอินโดนีเซียแน่ๆเกิดอะไรขึ้นออกมาตั้งแต่โค้งแรกเดี๋ยวมาดูกันครับขึ้นเนินตรงนี้ ยังคงเป็นที่อิชยาขาววีครับขึ้นมานำกนกรัฐตามมาเป็นที่2อินโดนีเซียที่3เอ้าอันดับเปลี่ยนแล้วครับพอผ่านโค้ง2อินโดนีเซียขึ้นมาเป็นที่
ตลอดรอดฝั่งนะครับอินโดนีเซียแรงมากเหลือเกิน
มาแล้วกำลังจะเข้าสู่ช่วงของ100และแล้วผ่านโค้งนี้โอ้โห น่าลุ้นทีเดียวครับที่อิชยายังอย่าหมดนะครับอินโดเขาปั๊มมาใกล้ๆ แล้วเราก็ได้
โหวรัญญาแซ่แซ่เอ็นคอนเซ็ปต์หทัยเพชรใจสว่างฟิชแมนเฟรนพระราม3ธนาพรโตทองอบจอีสุสุพรรณเขมิกาศรีโสภาบ้านเด็กหญิงสระบุรีนักกีฬาจาก AD Sport Club ฮ่องกงและนักกีฬาจาก BMX 80
การกิจมานิสเถียรนักกีฬาจักรยานทีมชาติไทยของเราถือว่าเป็นพี่ใหญ่ของน้องๆวรัญญาแซ่แต่แล้วก็น้องใหม่ครับทีมชาติไทยคนหนึ่งหทัยเพชรใจสว่างเขมิกาศรีโสภาธนาพรโตทองสู้กับ2นักปั่นจากนะครับจากฮ่องกงแล้วก็จากมาเลเซียครับ พอผ่านโค้ง2มาได้ ตอนนี้ไม่มีปัญหาครับสำหรับชุติการกิจมานิสเถียรครับแล้วก็ตาม
อีกสักครู่นะครับเราก็จะได้แชมป์ประเทศไทยในรุ่นทั่วไปหญิงนะครับ
ระยะทางกำลังจะจบลงครับตกเป็นของชุติการกิจวรัญญาแซ่แต้หทัยเพชรใจสว่างธนาพรแล้วก็เขมิกา
อีกสักครู่
ต้องมีทักษะต้องมีตัวแล้วก็คะแนนประเทศด้วยใช่ไหมครับที่เราสามารถที่จะเอาไป
ใช่ครับ
ขึ้นแรงกิ้งวางอันดับเอาแล้วครับเกตสตาร์ทเปิดครับ
เกตสตาร์ทเปิดออกมาแล้วครับผมแล้วก็เป็นฟาเลนติโนนะครับ
โอ้โหทักษะเขาดีมากเลยครับต้องยอมรับครับ
นี่นะครับเป็นความสามารถนะครับ
93ลิขสิทธิ์พิมพาขาแรงปั๊มแท็กอรัญญประเทศครับ ตามมาเป็นลำดับที่2ครับ ลำดับที่3ก็เป็นสรัญวิทย์รัศมีลำดับที่4ก็เป็นประภากรสมชัยธนาวัฒน์
แล้วก็เข้าเส้นชัยไปแล้วนะครับสำหรับ รอยเฮนด้านะครับ
นักกีฬาไทยเราก็คงต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็ไปฝึกซ้อมให้หนักกว่านี้ครับเพื่อจะได้สู้กับเขาได้ เกตสตาร์ทกำลังจะเริ่มครับรอบชิงชนะเลิศครับโค้ชปุ๋ย
เป็นรุ่นสุดท้ายที่เราจะถ่ายทอดการแข่งขันในวันนี้นะครับเป็นรุ่นชิงกระทรวงกลาโหมวิชิตพงษ์มงคลสิริอบจอิซูซุสุพรรณบุรีส้มตำ ATS ซีฟู้ดสุพรรณนะครับนนทกรอินโคกสูงกองทัพบกวันแลบทูวินนะครับเมธาสิทธิ์บุญเสน่ห์โลโมไซคลิ่งวีไทโคเทศบาลเมืองหนองปรืออภิสิทธิ์ใจอยู่ฟิชแมนเฟรนพระราม3นพดลคล้ายมณีหาเลคคอสสายทานเพชรนุ่มเลคคอสและชัยรัตน์โหมดอนนะครับศรีสัชนาลัย
โอ้โห ดู ครับท่านผู้ชมครับเรียกว่าแซงกันบนอากาศครับนี่นะครับหนีกันอยู่ตรงนี้เจ้าเอโกเลี้ยวไปก่อนครับแล้วก็ตามมาด้วยนะครับ นักกีฬาอีกหลายๆคนครับณเวลานี้ดูครับ2และ3โกเมสุประเสริฐนั้นไปไกลแล้วก็ทิ้งน้องๆทิ้งพี่ๆเพื่อนๆไปแล้วนะครับมาดูลุ้นกันอันดับ2อันดับ3และอันดับ4ครับ แล้วก็สปรินเข้าเรากำลังเตรียมตัวเข้าไปสู่ในระดับโลกในระดับ
จบไปแล้วนะครับสำหรับ
BMX ชิงแชมป์ประเทศไทยกรมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นผู้เกียรติมอบรางวัล รางวัลอันดับที่ 5 นางสาวณัฐสระบุรีเช่นเดียวกันครับ คิวบอรี่ไซคลิงทีม คุณนาติกา มุมตัส Indonesian Cycling Federation เอาดีโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครรู้ใจ .com ครับ นี่คือสุยินดีด้วยทิติชยา ครับ คราวนี้แหละครับท่านผู้ชมครับภาพบรรยากาศความสุข นายอภิสิทธิ์ใจอยู่จากฟิชเชอร์แมนเฟรนพระราม 3ครับ ถือว่าสูงกองทัพบกวันและทีมนักกีฬาจักรยานทีมชาติไทยครับฉายาโลโมไซเคิลวีไทโกเทศบาลเมืองหนองปรือครับนักกีฬาจักรยานทีมชาติไทยครับ นายวิชิตพงษ์มงคลสิริครับอบจอีซูซุสุพรรณบุรีส้มตำ88 ซีฟู้ดสุพรรณอาชิชานี้ทีมชาติแน่นอนครับสิบตรีโกเมศสุขประเสริฐครับสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมครับ เรารอให้กำลังใจครับเดี๋ยวมาดูเจ้าเอกนะครับพี่เอกของน้องๆน้องเอกของพี่ๆที่ประเทศฝรั่งเศสครับ เรากำลัง ท่านผู้มีเกียรติครับหลังจากจบการแข่งขันแล้วเราได้นักกีฬา 5 อันดับสำหรับรุนรื่นรวยสมาคมกีฬาจักรยานจังหวัดสมุทรปราการครับมาแล้วครับ วันสมชัยธนวัฒน์ครับพิชแมนเฟรนพระราม 3ทีมงานพี่บอยจากจังหวัดยโสธรครับ เป็นผู้ใหญ่ฝันนะครับทำเต็มที่ให้แท็กอรัญญประเทศครับ เมโปร รอเทรนนิ่ง Leader House EP รีแพดีด้วยนะครับ วันนี้เราต้องเก็บลาวเฟริโนนั้นแรงเหลือเกินครับ ยินดีกับพี่ธนวัฒน์และพี่กรุณรื่นรวยทีมโชคสูงนะครับ สำหรับนักกีฬาพี่ๆที่เป็นตัวอย่างที่ดี พรโตทองจากอบจอีซูซุสุพรรณบุรีครับ อดีตนักกีฬาทีมชาติไทย วันนี้กลับมารับใช้หน่วยงานต้นสังเขมิกาศรีโสภาบ้านเด็กหญิงสระบุรีมาใหม่สำหรับแคมป์ทีมชาติไทยครับ จิตใจสว่างจากฟิชเชอร์แมนเพนพระราม 3ครับนักกีฬาหญิงทีมชาติไทยคนล่าสุดครับที่เข้าแคมป์เก็บตัวในนามทีมชาติไทยแต่ครับจากเอ็นคอนเซ็ปต์ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนักกีฬา จักรยานบีเอ็กทีมชาติไทยครับ ชุติการกิจวานิชเสถียรครับสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมครับ เธอจะเป็นตัวแทนของนักกีฬาไทยครับไปทำหน้าที่เข้ามาแล้วก็เตรียมตัวสำหรับนะครับการรับใช้ชาติในอนาคต